หลวงของเราโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้ารู้ไหมว่าความผิดครั้งนี้ โทษมีเพียงสถานเดียวเท่านั้นคือความตาย เพราะฉะนั้นไอ้หนุ่ม เมื่อทำผิด ก็ต้องรับผิด สมิงเลือดฟ้าพุทธเจ้าข้าพระองค์ท่านนำตัวมาทั้งสามคน ไปประหารชีวิต
เฮ้ย
ไป
ทุกคนไปเลย
ลุก อ้าว
มาหาแม่สิลูก มีอะไรหรือเปล่า
อยู่เฉย
เสด็จพ่อเสด็จแม่ บุรุษสามคนผู้นั้น เขาไม่ได้ผิดเขาเป็นคนช่วยเหลือหม่อมฉันเข้าไว้
ช่วยเหลือลูกเอาไว้หมายความว่ายังไงลูก
แต่คนที่ขืนใจหม่อมฉันนั่นก็คือผู้ชายผู้นี้ไหมคะ
ตายแล้ว เจ้าพี่จัดการให้ลูกด้วยนะเบียคะ
เฮ้ย เราฉันไม่รู้พี่ค่ะ
นี่มึงเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ อะไรวะ
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก กล้าบังอาจ
เลี้ยงไม่เชื่อ ไป ทำไมเรียกไม่ขานอย่าสะเอิญหน้าไว้กูเห็น ไปพ้นหน้ากู
กูลาพี่ค่ะ
มา
แม่มณี
ฝากไว้ก่อนนะไว้พวกมึง
เพคะเสด็จแม่
ทีหน้าทีหลังระวังตัวให้ดีๆนะลูกนะ
เพคะ
แล้วแม่นางข้าหลวงไปไหนกันหมด ทำไมไม่อยู่ดูแลลูก แม่มณี เดี๋ยวลูก
มีอะไรเหรอเพคะ
ล็อกเก็ตที่แม่ให้ลูกไว้ หายไปไหนนะลูกแม่มณี
โอเค เสด็จแม่ หม่อมฉันขอประทานอภัยนะเพคะในระหว่างทางหม่อมฉันวิ่งหนีมา หม่อมฉันอาจจะทำล็อกเก็ตหล่นหาย
โธ่แม่มณีนึกดูให้ดีๆสิลูก
แม่
กล่าวกระหม่อมฉัน
ฉันทำล่วงหายนะเพคะหม่อมฉันขอประทานอภัยนะเพคะ
เห็นล็อกเก็ตเส้นนี้ตกอยู่ในอุทยานหลวงไม่รู้ว่า ใช่ล็อกเก็ตเส้นนี้หรือเปล่าอย่าสม
ใช่ไหมใช่ไหม ลูกพ่อ
โอ้
ใช่แล้วเพคะเจ้าพี่
โอ้โห ล็อกเก็ตเจอแล้วล็อกเก็ตเจอแล้วและโทรศัพท์เจอยัง
ใช่เลย
ใช่ลิเกลงนี่แปลกเวลาขี่ก็ต้องเอาโทรศัพท์ไปด้วย
หุบปาก
ขอโทษ
แม่มณี
กูกำลัง วางแผนซื้อเครื่องละ 2,000 กว่าบาทแล้ว
ล็อกเก็ตเส้นนี้นะ มันสำคัญต่อชีวิตของลูกมาก ทีหน้าทีหลังเนี่ยรักษาให้ดีนะลูกนะ
เพคะหม่อมฉันจะพยายามระวังตัว
เจ้าพี่เพคะ
ไม่อะไร
หม่อมฉันน่ะอยากจะขอบใจพ่อหนุ่มคนนี้เหลือเกินที่เก็บล็อกเก็ตของลูกหญิงเอาไว้ได้นะเพคะ
พี่ต้องขอบใจเขาอยู่แล้ว
ดูแล้วเขาเป็นคนดีนะเพคะ
นั่นสิ คนดี ไม่ใช่ว่าปิดเครื่องหนีไปเลยเฮ้ย
ใช่
องค์ท่าน
แปลกคน
นะ
ขนาดโทรศัพท์รัดยางมันยังหาคิดดู เปลี่ยนได้แล้วมึง
พ่อหนุ่มทั้งสามคน พวกเจ้านี่เป็นคนดีจริงๆแม้แต่ของ ที่มีค่าแต่ไม่ใช่ของของตัวยังเก็บเอามาคืนให้ เอาเถอะ เราจะตอบแทนในน้ำใจในครั้งนี้ โดยการรับเจ้าทั้งสามคนเป็นทหารใหม่ แต่การที่จะเป็นทหารใหม่ ต้องรู้จักเคารพนับถือคน
นั่งติดพุ่นบ้านเลย
เราจะขอแนะนำให้เจ้ารู้จักผู้คนสำคัญภายในแผ่นดินของเรา นั่นคือ เมยสีจันทร์ พระมเหสีของเราเอง
หนูคนไหนแล้วเพคะ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
อย่า
คนนี้แหละที่เก็บล็อกเก็ต
อย่าคะเจ้าพี่
ของลูกได้
คุณหนู เรา
เฮ้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อยู่เฉยๆอย่าตุกติกด้วย
ไม่มีอะไร
เป็นอะไรอย่างนั้นเลยน้อง
ไม่มีอะไรบนพอไปกำเกงใน
ผมฉันจะขอบใจเขานะเพคะ
อยู่เฉย
แม่อุ่นเรือนของลูกรัก ใหญ่ แม่ ไม่ทัก ลูกสักคำดูเรื่อง แม่ ใจดำผิดจากธรรมดา
ตาลูก
แม่ทิ้งลูกทิ้งพ่อ ต่างก็รอความเศร้า มาหลงผัว ทำตัวเป็นสาว มาอยู่กับชาว หงสา เป็นแม่จริง มาทิ้ง ลูกมันคงไม่ถูก ตำรา
อยู่เฉย
อย่าหา ว่าแม่ใจดำ จริงแล้วแม่จำลูกได้ แม่ เหมือนคน กลัวภัย เหมือนกลัวสายฟ้าผ่า เหมือนกลัวสายฟ้าผ่า ต้องหลบตา บอกผัว ไม่ปวดใจ ปวดหัว ก็เพราะแม่กลัวปัญหา
ฝ่ายมหา ราชา เจ้าองศา สูงสุด ในหัวใจ มันสะดุด ดูแล้วก็หยุด มองหน้า ไม่อยากจะจ้อง มองมาเลยหน้ามันเหมือนเมยสีจันทร์ เธอต้องนั่งอึ้ง เมื่อถึงวัน ที่เราจะควัน ภาวะ หรือไอ้ผู้โผ ข้างแค มันจะแห่ กันมา อยู่เฉย
แม่อุ่นเรือนเคยดี ทำไมไม่มี น้ำใจ แม่ทิ้งสมบัติหญิงไทย ทำแบบไร คุณค่า
คำดูถูกที่ลูกด่า ฟังแล้วน้ำตาแม่หลัง ลูกด่าเฉียดเกลียดชัง ว่าแม่กำลัง ช่วงช้า จะรับ เจ้า เป็นลูกก็เกรงไม่ถูกใจผัว ถ้าลูกพลอยโดนจับตัว ก็เกรงผัว จะฆ่า ดูสิ
เฮ้ย
น้ำตาแม่ไหล เหมือนแม่หัวใจ จะขาดถ้าแม่ บรรยายเขียนใส่กระดาษผัวเขา อาจจะได้ ถึง บรรยายก็คงไม่หมด ดู แม่ พี่หยด น้ำตา
เฮ้ยสีจัน องค์หญิง จะเป็นอะไรอย่างนั้นเลย เฮ้ยสีจัน องค์หญิง น้องพี่ เฮ้ย
ทำใจไม่ได้ถึงกับเป็นลมล้มพับเลยครับ
ลูกพ่อ พาแม่เจ้าไปพักก่อนลูก อยู่เฉย เอาเลย สำหรับพวกเจ้าทหารใหม่ทุกคน เดี๋ยวให้เราจะให้สมิงเลิศฟ้า พาไปพักกันที่ที่สมควรซะก่อน แต่ไอ้หนุ่ม อันความจริงนี้จริงในสิ่งนั้นยาก กินปูนมากร้อนท้องไม่ต้องแหนง สีเดิมดำหรือจะทำเป็นสีแดง อันอินแปลง กูก็รู้ว่าอินปลอม
เชิญเสด็จพระยา เราวิตกองตน เสียเหลือลาย ดูหรือดู ทำได้ เอ่ยน้ำใจคนเอ่ยเจ้าเอ่ยเอ่ยมาลืมลูกเอ่ยมาลืมผัว ชั่วเหลือล้นกลายเป็นคนเอ่ยเสื่อมเสียเอ่ยเมียสองเมืองเอ่ยเจ้าเอ่ย
อย่าคิดมากเพื่อน
และเหตุการณ์จะเป็นไปยังไงต่อไปติดตามชมในท้องเรื่องอมเม็ดจนเข็ดฟัน
เมียสองเมือง ไป